โดยเฉพาะที่จุดพักค้างการเดินทางในแต่ละวัน ซึ่งจะมีพิธีล้างเท้าพระธุดงค์ นี่จ้าโอ้บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะจ๊ะ ก็ นี่เนาะ ให้ไปร่วมพิธีล้างเท้าพระกันให้เยอะๆให้หนาแน่น ให้เต็มพื้นที่เลยนี่นะจ๊ะ
ครับ
อย่าให้มีที่ว่างเว้นเลย แล้วก็หลายๆแถว
ครับ
ต้องแบบนี้ จึงจะถูกหลักวิชานะลุงนะ เพราะฉะนั้นนี่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวิชาหรือลูกกองพล
จักรพรรดิดาว
จักรพรรดิดาวรวยนี่นะ ที่รักทั้งหลายนะจ๊ะ ต้องมาเอาบุญใหญ่กันตรงนี้นะจ๊ะ อย่าพลาดนะจ๊ะอย่าพลาดบุญตรงนี้ อย่ามองข้ามไปในทุกๆบุญ บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา
ครับ
ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้านี่นะจ๊ะ อยู่เฉยๆจะให้บุญหล่นทับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มีแต่อะไรหล่นทับ
ข้าวสาร
<laughs> มีแต่อย่างอื่นหล่นทับนะจ๊ะ ก็แล้วก็ นี่เนาะ
ครับ
ต้องมาเอาบุญนี้กันนะจ๊ะ โอ้เท้าคู่นี้สำคัญเลยเป็นต้นทางสวรรค์ทีเดียวเนาะ
ครับ
นี่สำหรับเราจ้านี่จ้านี่เป็น เรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ อย่ามองข้ามไปเนาะ นี่จ้ะก็บอกข่าวดีนี่เอาไว้